สวัสดีค่ะกับการเสริมสร้างสุขภาพนะคะ กลุ่มชมรมปาชโลบหมู่ 12 นะคะ รวมถึงชมรมคนรักสุขภาพ ชมรมผู้สูงวัยใจเบิกบานนะคะ ชมรมผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ กับการออกกำลังกายกันทุกเย็นนะคะ 17 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาจ้า อยู่ด้วยกันตรงนี้ 1 ชั่วโมงนะคะ ค่ะ เชิญร่วมออกกำลังกายไปพร้อมกันได้เลยค่ะ
บูชายอฟ้อนลูกลำฟ้อนบวงสรวงเจ้าองค์เท วา แห่งศรัทธาบูชาวันทาเจ้า ลำถวยเจ้าให้เป็นมงคลมนเกลียงไกล แห่งสัมมาเทพเทวาน้อยใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนใดประทานให้ได้ฟังปวง ลำบวงสรวงบวงสรวงองค์เจ้า สิริเนาน้อยนาฏอ่อนรวย ทรงสลวยสวยดังเดือนเด่นใครต้องเห็นเป็นมนต์นาทางใน แดนสวรรค์สันฟ้าสุราลัยที่พบแดนใดนำถวยไทยมาบูชา ลำบวงสรวงพวงข้าลำฟ้อนยกยอกอดวอนเจ้าเท วา เสด็จไทยสดับลำบูชา ยอวันทาลำบูชาบวงสรวง น้อมสักการะบูชาแดนสวง หาทางปวงเทิดไทยบูชา สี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 ชัยมงคล ลี ดลสำเร็จมนตรา พรอันใด ที่ได้บูชา มาเบื้องหน้าจงสำเร็จปรารถนา บุญอันใด ปวงข้าบูชา ถวายวันทาลำบูชาขึ้นบวงสรวง